สัญลักษณ์คืนเดือนมืด พระถูกตำรวจจับต่อหน้าฝูงชนในลานวัด แต่ทันทีที่ชายแปลกหน้าโผล่มาใต้ต้นโพใหญ่ ทุกอย่างกลับกลายเป็นความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย สิ่งที่ซ่อนอยู่ในศาลาเก่าอาจเปลี่ยนศรัทธาของทั้งเมืองตลอดไป สัญลักษณ์คืนเดือนมืด พระภิกษุยืนอยู่กลางลานวัด สายลมเย็นพัดผ่านเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ กลิ่นธูปยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ฝูงชนที่มาร่วมงานบุญจับจ้องด้วยความสงสัย ทันใดนั้นเสียงรองเท้าหนังของตำรวจดังขึ้น ก้าวย่างหนักแน่นสะท้อนก้องไปทั่วลานหิน เสียงสนทนาของผู้คนเงียบลงทีละน้อย สายตาทุกคู่หันไปมองพร้อมกัน ตำรวจหลายคนเคลื่อนเข้ามาล้อมรอบ ใบหน้าของพวกเขาขึงขังไม่แสดงอารมณ์ แสงแดดยามสายส่องกระทบเหงื่อบนหน้าผาก บรรยากาศเคร่งเครียดราวกับเวลาเดินช้าลง พระรูปนั้นยืนนิ่งสายตาไม่หวั่นไหว มือที่ประนมสั่นเพียงเล็กน้อย เสียงนกบนกิ่งไม้เงียบลงทันใด แม้แต่เด็กเล็กก็หยุดร้องไห้โดยไม่รู้ตัว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก้าวออกมาข้างหน้า ประกาศด้วยเสียงเข้มและชัดเจน ฝูงชนผงะถอยไปสองก้าว ความเงียบปกคลุมเหมือนผืนผ้าหนา เสียงโซ่เหล็กกระทบกันเบาๆ แวววาวของกุญแจมือสะท้อนตาแดด สายตาของชาวบ้านเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ บางคนยกมือปิดปากบางคนร้องไห้ พระรูปนั้นยังคงนิ่งสงบ ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับสวดภาวนา เสียงหัวใจของผู้คนรอบข้างเต้นแรงจนได้ยินชัด บรรยากาศหนาวเย็นแม้แสงแดดยังส่องแรง ตำรวจค่อยๆยื่นมือเข้าไปใกล้ เสียงสูดลมหายใจดังขึ้นจากฝูงชน ทุกคู่ตาจับจ้องที่ภาพตรงหน้า ไม่มีใครกล้าเปล่งเสียงแม้เพียงคำเดียว กุญแจมือเย็นเฉียบค่อยๆสวมเข้าที่ข้อมือของพระ เสียงคลิกดังขึ้นสะท้อนก้องราวกับฟ้าผ่า ผู้คนในลานวัดต่างสะดุ้งใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสน บางคนเอื้อมมือเหมือนอยากจะขัดขวางแต่กลับหยุดนิ่งด้วยความกลัว สายตาของพระภิกษุยังสงบนิ่ง แววตาไม่หลบเลี่ยงไม่ตื่นตระหนก เหมือนเขารู้ชะตากรรมที่รออยู่แล้ว คำสวดในใจยังคงดำเนินไปไม่หยุด เสียงลมหายใจของผู้คนรอบข้างกลายเป็นจังหวะเดียวกัน ลานหินที่กว้างใหญ่เงียบราวกับถูกปกคลุมด้วยเงามืด เด็กน้อยเกาะชายผ้าถุงของแม่น้ำตาไหลพราก หญิงชราสั่นสะท้านริมฝีปากสั่นระริกแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ตำรวจผลักพระภิกษุเบาๆให้ออกเดิน ฝีเท้าแต่ละก้าวหนักอึ้งราวกับก้อนหินพันธนาการ เสียงโซ่เหล็กขยับไปตามจังหวะการเดิน ก้องกังวานในหูของทุกคนที่ยืนมอง ดวงอาทิตย์ยามสายยังคงส่องแรง แต่ในใจผู้คนกลับรู้สึกมืดมน เหมือนเงาหนาแผ่คลุมลงมาบนศรัทธา ความสงสัยและความหวาดกลัวตีกันยุ่งเหยิงในหัวใจ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นในฝูงชน คำถามมากมายลอยฟุ้งกลางอากาศ ทำไมพระถูกจับกลางวัด เขาทำสิ่งใดผิดหรือ แต่ไม่มีคำตอบใดถูกเอ่ยออกมา มีเพียงเสียงโซ่และเสียงรองเท้าตำรวจ ที่ดังสม่ำเสมอไปข้างหน้า พาฝูงชนเข้าสู่ความเงียบที่บีบรัด สายตาของพระยังมองตรงไปข้างหน้า ใบหน้าไม่แสดงความหวาดหวั่น เหงื่อเม็ดเล็กไหลลงตามขมับ ผสมกับฝุ่นที่ลอยขึ้นจากลานหิน ทุกก้าวของพระคือการสั่นสะเทือนหัวใจของผู้คน บางคนยกมือไหว้ด้วยความเคารพทั้งน้ำตา บางคนยืนนิ่งด้วยความงุนงง และบางคนกลับหันหลังหนีไปด้วยความหวาดหวั่น เมื่อพระถูกพาไปถึงประตูวัด เสียงกลองเพลจากศาลาวัดดังขึ้นพอดี เสียงนั้นก้องสะท้อนทั่วบริเวณ เหมือนประกาศชะตากรรมบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย ผู้คนหยุดนิ่งราวกับถูกสะกด หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ดวงตาทุกคู่ยังจับจ้องภาพตรงหน้า ภาพพระภิกษุที่ถูกตรึงด้วยกุญแจมือเดินออกไปพร้อมตำรวจ บรรยากาศรอบข้างกลายเป็นแรงกดดันที่มองไม่เห็น ศรัทธาที่เคยมั่นคงสั่นคลอนเหมือนต้นไม้ที่โดนพายุ ความเงียบยังคงปกคลุม และทุกสายตายังติดอยู่กับภาพที่ยากจะลืมเลือน รถตำรวจคันสีดำจอดนิ่งอยู่หน้าวัด เครื่องยนต์ที่ดับลงยังคงส่งกลิ่นน้ำมันอวนไปทั่วอากาศ ประตูรถถูกเปิดออกด้วยเสียงโลหะกระทบกันแข็งกระด้าง ฝูงชนที่ยืนล้อมรอบเบียดเข้ามาใกล้แต่ไม่มีใครกล้าเอื้อนเอ่ย พระภิกษุถูกพาเดินไปทีละก้าว เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังแผ่วในความเงียบที่กดดัน แสงแดดสะท้อนกับกุญแจมือจนเป็นประกาย แสบตาผู้คนที่ยังคงจ้องมองด้วยความไม่เข้าใจ ริมถนนฝุ่นคลุ้งลอยขึ้นมาตามแรงลม หญิงชราคนหนึ่งทรุดตัวนั่งลงน้ำตาไหลรินไม่หยุด เธอพึมพำด้วยเสียงสั่นเครือราวกับสวดภาวนา ผู้คนรอบข้างต่างจับมือกันแน่นด้วยความหวาดกลัว ตำรวจผลักพระไปนั่งในรถ เสียงประตูปิดดังปังสะเทือนใจทุกคน ราวกับตัดขาดพระออกจากโลกภายนอกในทันที เด็กเล็กหลายคนร้องไห้เสียงดังด้วยความไม่รู้เรื่องราว ฝูงชนบางคนตะโกนถามด้วยเสียงสั่น พระท่านทำสิ่งใดผิด แต่ไม่มีคำตอบใดเล็ดลอดจากปากตำรวจ มีเพียงสายตาแข็งกร้าวที่ทำให้ทุกคนยิ่งหวาดกลัว เครื่องยนต์รถตำรวจติดขึ้นอีกครั้ง เสียงดังครืดคราดเหมือนคำประกาศของชะตากรรม ฝุ่นตลบคลุ้งขึ้นจากล้อที่เริ่มหมุน สายตาผู้คนไหลตามรถที่เคลื่อนออกไปอย่างเชื่องช้า ความเงียบยังคงปกคลุมแม้เสียงรถหายไป เพียงเสียงลมพัดผ่านต้นโพใหญ่กลางวัดที่ดังแผ่วเบา ใบไม้ปลิวร่วงลงเหมือนน้ำตาของศรัทธาที่แตกร้าว ผู้คนหลายคนยังยืนนิ่งไม่อาจเชื่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น บางคนยกมือไหว้ท้องฟ้าร้องขอให้ความจริงปรากฏ บางคนสั่นศีรษะด้วยความไม่เข้าใจ เสียงกระซิบยังวงเวียนไปทั่วฝูงชน แต่ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดหวั่น แสงแดดเริ่มอ่อนลงเมื่อเมฆครึ้มลอยมาปกคลุม บรรยากาศที่เคยแจ่มใสกลับกลายเป็นหม่นหมอง ลานวัดที่เมื่อครู่เต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ บัดนี้เหลือเพียงความเงียบและความกลัวที่จับต้องได้ และภาพสุดท้ายที่ยังติดตาทุกคน คือพระภิกษุที่นั่งสงบอยู่ในรถตำรวจ กุญแจมือสะท้อนแสงสุดท้ายก่อนรถหายลับไป ภาพนั้นยังคงฝังลึกในใจผู้คนไม่มีใครอาจลืมเลือนได้ เสียงกลองเพลในศาลายังคงดังก้อง แต่ไม่มีใครขานรับเหมือนเคย บรรยากาศเงียบจนได้ยินแม้เสียงฝีเท้าของเด็กตัวเล็กที่วิ่งหนีไปหลบหลังแม่ ทุกคนยืนอึ้งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นหินของลานวัด เถ้าธูปที่มอดควันค่อยๆลอยสูงขึ้น กลิ่นฉุนของควันอบอวลผสมกับกลิ่นฝุ่นจากล้อรถตำรวจ สอดประสานกันเป็นกลิ่นแปลกที่กดทับบรรยากาศ หลายคนหายใจติดขัดเหมือนนอกถูกบีบแน่น หญิงชราผู้หนึ่งก้าวออกไปกลางลาน มือสั่นระริกยกขึ้นไว้ท้องฟ้า น้ำตาไหลพรากไม่หยุดราวกับฝนโปรยจากดวงตา เธอพูดด้วยเสียงสั่นว่าความจริงต้องปรากฏ เสียงนั้นทำให้คนทั้งลานสถาน ผู้คนเริ่มจับจ้องหน้ากันด้วยแววตาสงสัยและหวาดหวั่น บางคนก้าวถอยหลังบางคนยกมือขึ้นไว้อย่างไม่มั่นใจ ราวกับไม่รู้ว่าควรเชื่อสิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่ศรัทธามา ท้องฟ้าที่เคยสดใสค่อยๆมืดครึ้ม เมฆดำลอยมาปกคลุมเหนือยอดเจดีย์เก่าแก่ แสงแดดที่เคยส่องแรงกลับหายไป เหลือเพียงเงาเย็นที่ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าหวาดหวั่น เสียงสายลมแทรกเข้ามาระหว่างกิ่งไม้ ใบโพธิ์สั่นไหวพร้อมกันราวกับสัญญาณลึกลับ ผู้คนเงยหน้ามองด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ความเงียบยังคงกดดันราวกับจะกลืนทุกเสียงหายไป เด็กหนุ่มคนหนึ่งในฝูงชนตะโกนขึ้น พระท่านคือผู้บริสุทธิ์ เสียงนั้นแตกก้องกลางบรรยากาศเงียบงัน สายตาหลายคู่หันไปมองด้วยความตกใจ ทันใดนั้นเสียงระฆังจากหอวัดดังขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงกังวานสะท้อนสั่นสะเทือนทุกหัวใจ ฝูงชนบางคนยกมือปิดหูเพราะเสียงดังกว่าปกติ เหมือนระฆังนั้นถูกตีด้วยแรงที่เกินมนุษย์ คนเฒ่าคนแก่บางคนเริ่มกระซิบว่าเป็นลางร้าย บางคนยกมือไหว้ด้วยความกลัว เด็กเล็กหลายคนกอดแม่แน่นไม่ยอมปล่อย บรรยากาศในวัดยิ่งเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เงาของเจดีย์ทอดยาวลงมาทับลานวัด ผู้คนยืนอยู่ภายในเงานั้นราวกับถูกจองจำ ไม่มีใครกล้าพูดต่อแต่หัวใจของทุกคนยังสั่นระรัว และความสงสัยยังคงก้องอยู่ในใจไม่หยุดว่า เหตุใดพระภิกษุจึงถูกจับต่อหน้าฝูงชน และความจริงใดที่ซ่อนอยู่หลังม่านศรัทธาแห่งนี้ เสียงระฆังยังคงก้องสะท้อนกังวาน เหมือนจะสั่นสะเทือนออกไปไกลกว่ากำแพงวัด ผู้คนต่างเงยหน้ามองหอระฆังด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้ตีระฆังขึ้นมาในยามนี้ สายลมแรงพัดกรูเข้ามาจนธงผ้าสามสีหน้าพระอุโบสถปลิวกระพือ กลิ่นควันธูปและฝุ่นทรายฟุ้งกระจายเข้าตา หลายคนยกมือบังหน้าน้ำตาเอ่อออกมาโดยไม่ตั้งใจ ทุกสิ่งรอบตัวดูวุ่นวายและอึดอัด ชายชราผู้หนึ่งก้าวออกจากฝูงชน มือไม้สั่นระริกแต่เสียงยังดังชัด นี่คือสัญญาณวัดกำลังถูกทดสอบ คำพูดนั้นทำให้หลายคนหันมามองด้วยความไม่เชื่อ หญิงสาวคนหนึ่งส่ายหน้า เธอพูดเสียงสั่นว่าแต่พระท่านไม่เคยทำร้ายใคร เสียงเธอสั่นสะท้านปนสะอื้น ดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่อาจกลั้น ทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลงกลางท้องฟ้า แม้ไม่มีฝนแต่เมฆดำกลับแผ่คลุมอย่างหนัก เสียงสะท้อนของฟ้าร้องสั่นสะเทือนกำแพงวัดเก่า ผู้คนหลายคนย่อตัวลงราวกับถูกกดด้วยแรงมหาศาล ในลานวัดเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง บางคนพูดว่าพระภิกษุถูกใส่ร้าย บางคนเชื่อว่าความจริงอาจมืดดำกว่าที่เห็น ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว กลุ่มเด็กวัดวิ่งออกมาจากศาลา พวกเขามองไปทางที่รถตำรวจเพิ่งแล่นออกไป แววตาเต็มไปด้วยความโกรธและน้ำตา หนึ่งในนั้นกำหมัดแน่นแล้วพูดว่าท่านไม่สมควรถูกล่าไปเช่นนั้น เสียงกลองเพลดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ช้าลงหนักแน่นและสะท้อนก้องยิ่งกว่าเดิม ผู้คนเริ่มมองหน้ากันด้วยความไม่มั่นใจ ราวกับทุกจังหวะกลองกำลังตอกย้ำบางสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูด ลมแรงพัดผ่านใบโพธิ์จนร่วงโรยลงเกลื่อนพื้น บางใบปลิวมาตกใส่มือของชาวบ้านที่ยืนเงียบ เธอมองใบโพธิ์นั้นด้วยสายตาหวาดหวั่น เหมือนมันคือสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดบางสิ่ง และในท่ามกลางความเงียบอันบีบรัด เสียงชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นจากมุมลานวัด ความจริงไม่อาจถูกซ่อน ไม่ว่าผู้ใดก็ตาม เสียงนั้นก้องสะท้อนจนทุกคนหันไปมองพร้อมกัน แต่ใบหน้าของชายหนุ่มนั้นกลับไม่คุ้นตา ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน แววตาของเขาคมกริบราวกับมองทะลุหัวใจทุกคน และรอยยิ้มบางเบาก็ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าสงสัยมากขึ้น ฝูงชนเงียบลงทันทีที่เห็นชายหนุ่มแปลกหน้า เสื้อผ้าที่เขาสวมไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป เป็นผ้าสีเข้มเก่าแต่สะอาดเรียบร้อย ผมยาวปรกหน้าผากดวงตาลึกและนิ่งเหมือนมีเงาลึกลับซ่อนอยู่ เขาก้าวช้าๆมาที่กลางลานวัด เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในความเงียบ ทุกสายตาจับจ้องโดยไม่กระพริบ ราวกับแรงดึงดูดบางอย่างบังคับให้ต้องมอง ชายหนุ่มหยุดยืนตรงใต้ต้นโพใหญ่ สายลมพัดแรงขึ้นทันใดใบไม้ปลิวว่อนลงมารอบตัวเขา เงาของกิ่งไม้ทอดลงบนใบหน้าที่เคร่งขรึม บรรยากาศยิ่งหนักอึ้งจนผู้คนหายใจติดขัด สิ่งที่พวกท่านเห็นในวันนี้เป็นเพียงเงาของความจริง เสียงของเขาลึกชัดและสั่นสะเทือนในอกของผู้ฟัง ผู้คนหลายคนเบิกตากว้างน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยพลังแปลกประหลาด เหมือนเขารู้ความลับที่ทุกคนไม่กล้าแม้แต่จะถาม หญิงชราที่นั่งอยู่กับพื้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากสั่นระริกแล้วถามด้วยเสียงแผ่ว เจ้าหมายความว่าอย่างไรพระท่านไม่ได้ผิดหรือ ฝูงชนหันไปฟังอย่างตั้งใจความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง ชายหนุ่มเพียงยิ้มบางเบา สายตาของเขามองไปทางประตูวัดที่รถตำรวจหายลับไป ราวกับมองทะลุไกลเกินกว่าที่สายตาคนทั่วไปจะเห็น ความจริงอยู่ในที่ที่ไม่มีใครกล้ามอง เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง สะท้อนกำแพงวัดจนแตกก้องราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว เด็กหลายคนร้องกรีดด้วยความตกใจ ผู้ใหญ่หลายคนยกมือไหว้ท้องฟ้าอย่างไม่รู้ตัว ชายหนุ่มก้าวไปอีกสองก้าว เขายกมือแตะที่ลำต้นโพ ทันใดนั้นเสียงใบไม้เสียดสีกันดังกว่าเดิม ราวกับต้นไม้กำลังตอบสนองต่อการสัมผัสนั้น ฝูงชนเริ่มถอยห่างด้วยความหวาดหวั่น ดวงตาของหลายคนเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ บางคนสะดุ้งล้มลงกับพื้นหินโดยไม่ทันตั้งตัว เสียงหัวใจของผู้คนเต้นแรงไปพร้อมกันเหมือนกลองสะท้อน สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระท่านคือบททดสอบแห่งศรัทธา ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบแต่แฝงด้วยความหนักแน่น คำพูดนั้นเหมือนแทรกเข้าไปในใจของทุกคน ทำให้หลายคนตัวสั่นน้ำตาคลอเบ้าโดยไม่รู้สาเหตุ สายลมแรงพัดวูบใหญ่ ธงผ้าหน้าวัดแทบจะขาดหลุดจากเสา เสียงกลองเพลดังประสานกับเสียงลม บรรยากาศรอบวัดคล้ายสนามพิธีกรรมลี้ลับ ทุกสายตายังคงจับจ้องชายหนุ่มผู้นั้น แต่ในหัวใจกลับเต็มไปด้วยคำถามและความกลัว ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร และเหตุใดคำพูดของเขาจึงสั่นสะเทือนหัวใจคนทั้งลานวัดได้เช่นนั้น ชายหนุ่มยังคงยืนนิ่งใต้ต้นโพใหญ่ สายตาไม่ไหวเอนแม้ฝูงชนสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว เงาของกิ่งไม้ส่องทาบลงบนใบหน้าเขา เหมือนมีร่องรอยของความลับถูกซ่อนอยู่ในแววตานั้น ผู้คนหลายคนเริ่มกระซิบถามกันเอง เขาเป็นใคร มาจากที่ใดทำไมถึงรู้เรื่องนี้ แต่ไม่มีคำตอบใดชัดเจนเสียงกระซิบกลับก้องวุ่นวายในหัวใจทุกคน ชายหนุ่มยกมือขึ้นช้าๆ ฝูงชนเงียบลงโดยไม่ต้องมีคำสั่ง ดวงตาของเขาจับจ้องไปยังศาลาเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมลานวัด ประตูไม้สีหม่นเปิดอ้าเล็กน้อยเหมือนรอใครบางคนให้เข้าไป ความจริงถูกซ่อนในที่ที่ไม่มีใครคิดค้นหา เสียงของเขาชัดเจนก้องกังวาน ผู้คนสถานวูบเหมือนถูกเขย่าจากข้างใน สายลมพัดแรงขึ้นจนใบโพธิ์ปลิวกระจายทั่วลาน เด็กหนุ่มลูกชาวบ้านผู้หนึ่งอดไม่ไหว เขาก้าวออกไปถามเสียงดัง เจ้าหมายความว่าพระท่านถูกใส่ร้ายใช่หรือไม่ เสียงนั้นสะท้อนออกมาแต่ไม่มีคำตอบตรงไปตรงมา ชายหนุ่มเพียงแค่หัวเราะเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่ทำให้ทุกคนขนลุก เพราะไม่ใช่เสียงเยาะเย้ยแต่เป็นเสียงเหมือนคนที่รู้ทุกอย่างแล้วเลือกจะไม่บอก ผู้คนหลายคนยกมือไหว้ด้วยความกลัวทั้งที่ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ท้องฟ้าเหนือวัดยิ่งมืดครึ้ม เมฆดำก่อตัวหนาแน่นปิดบังดวงอาทิตย์จนหายไป เงามืดปกคลุมทั่วกำแพงเก่าและเจดีย์สูง ลานวัดทั้งลานเหมือนถูกกลืนเข้าไปในความเย็นเยือก หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างแม่เอ่ยเสียงแผ่ว หรือว่านี่คือกรรมเก่าที่กำลังตามทัน คำพูดนั้นทำให้ผู้คนรอบข้างหันไปมองด้วยแววตาตื่นตระหนก ไม่มีใครกล้าโต้แย้งแต่ก็ไม่มีใครกล้ายืนยัน เสียงระฆังจากหอวัดดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ยาวนานและหนักหน่วงกว่าเดิม ทุกครั้งที่ระฆังก้องฝูงชนต่างก้มหน้าด้วยความเกรงกลัว บางคนยกมือไหว้จนสั่นไปทั้งร่าง ชายหนุ่มผู้นั้นก้าวออกมาจากเงาต้นโพ เขาเดินตรงไปยังศาลาเก่าที่ประตูเปิดอ้า ฝีเท้าของเขากระทบพื้นหินก้องสะท้อน ผู้คนเบี่ยงทางออกให้โดยไม่รู้ตัว ทุกสายตาติดตามร่างของเขาที่กำลังเคลื่อนไป บรรยากาศรอบข้างยังหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก หลายคนเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจะถูกเปิดเผย บางสิ่งที่อาจสั่นสะเทือนมากกว่าการจับกุมพระภิกษุเมื่อครู่ เมื่อชายหนุ่มมาถึงหน้าศาลา เขาหยุดยืนหันกลับมามองฝูงชน สายตาของเขาคมกริบราวกับแสงมีด และคำพูดถัดไปทำให้หัวใจทุกคนหยุดเต้นในทันที ภายในนี้มีสิ่งที่พวกท่านไม่เคยอยากเห็น ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา ความเงียบในลานวัดก็หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม ผู้คนต่างมองไปที่ศาลาเก่า ซึ่งประตูไม้เปิดแง้มไว้ บรรยากาศราวกับกำแพงหินมืดทึบปิดกั้นลมหายใจทุกคน สายลมวูบใหญ่พัดเข้ามา กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นธูปที่ดับแล้วลอยออกจากศาลา ฝุ่นละอองเก่าแก่ปลิวฟุ้งเหมือนเถ้าถ่านของอดีต ผู้คนหลายคนยกมือขึ้นปิดจมูกน้ำตาเอ่อด้วยความระคาย ชายหนุ่มก้าวช้าๆเข้าไป ทุกก้าวของเขากระทบพื้นไม้ที่เก่าแก่จนส่งเสียงลั่นเอียดอาด เสียงนั้นเหมือนกรีดเข้าไปในหัวใจ ฝูงชนยืนจับตาด้วยความหวาดหวั่น หญิงชราผู้หนึ่งร้องห้ามเสียงสั่น อย่าเข้าไป นั่นคือศาลาที่ถูกปิดมานานหลายสิบปี เสียงของเธอสั่นสะท้านจนมือสั่นตาม แต่ชายหนุ่มไม่หยุดเขาเพียงปลายตามองด้วยรอยยิ้มบาง ประตูศาลาค่อยๆเปิดกว้างขึ้นเอง เสียงบานพับเก่าดังแหลมเสียดแทงความเงียบ แสงสลัวลอดออกมาเพียงเล็กน้อย พอให้เห็นเงาดำไหวไปมาอยู่ภายใน ผู้คนเริ่มกระซิบเสียงสั่น มีสิ่งใดอยู่ในนั้น ทำไมถูกปิดมานาน คำถามมากมายไหลลวนแต่ไม่มีใครกล้าก้าวตามไป ชายหนุ่มหยุดตรงหน้าประตู เขาหันกลับมาเผชิญฝูงชนอีกครั้ง สายตาของเขาคมกริบจนหลายคนต้องหลบตา น้ำเสียงเรียบแต่ก้องกังวานเอื้อนเอ่ยออกมา สิ่งที่ถูกปิดไว้ในนี้คือคำตอบทั้งหมด ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องเปรี้ยงใหญ่ดังขึ้น พื้นลานวัดสะเทือนจนฝุ่นปลิวกระจาย ผู้คนหลายคนร้องเสียงหลงเด็กเล็กกอดแม่แน่น หัวใจทุกคนเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ชายหนุ่มก้าวเข้าไปในความมืดของศาลา เงาของเขาค่อยๆหายไปท่ามกลางความเงียบ ฝูงชนยืนค้างอยู่ข้างนอก เหมือนถูกบังคับให้รอรับความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย ลมแรงพัดใบโพปลิวเกลื่อนทั่วพื้นหิน เสียงกลองเพลดังอีกครั้งแต่คราวนี้ช้าลงและลึกกว่าเดิม ผู้คนต่างรู้สึกเหมือนกำลังจะเผชิญบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนความเชื่อทั้งหมดไปตลอดกาล ชายหนุ่มหายเข้าไปในศาลามืด เสียงเงียบงันปกคลุมอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นประตูไม้ก็ค่อยๆปิดลงเอง เสียงปังสะท้อนก้องจนผู้คนสะดุ้ง ฝูงชนเฝ้ามองอยู่นาน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพียงได้ยินเสียงก้องเบาๆราวกับสวดภาวนา แผ่วออกมาจากภายใน แล้วทุกสิ่งก็เงียบ เงียบจนแม้เสียงลมยังหยุดพัด ลานวัดที่เมื่อครู่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย กลับสงบลงอย่างประหลาด ผู้คนค่อยๆแยกย้ายด้วยความสับสน บางคนก้มหน้าไม่กล้ามองใคร บางคนยังยืนร้องไห้ และบางคนสวดมนต์เบาๆขณะเดินออกจากวัด หญิงชราที่เคยร้องห้าม พึมพำด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา บางความจริงอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเห็น เธอเดินจากไปพร้อมหยดน้ำตา ท้องฟ้าที่มืดครึ้มค่อยๆสว่างขึ้น แสงแดดลอดผ่านเมฆตกลงบนลานหิน ใบโพร่วงลงมาใบหนึ่ง ตกตรงกลางลานวัดราวกับเครื่องหมายแห่งการสิ้นสุด ศาลาเก่ายังคงปิดเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าภายในนั้นซ่อนสิ่งใด และเรื่องราวของพระภิกษุที่ถูกจับ ยังคงเป็นบาดแผลในใจของผู้คนทั้งเมือง เสียงระฆังดังครั้งสุดท้ายก้องสะท้อน ราวกับบอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างได้ปิดฉากลงแล้ว แต่ความสงสัยยังคงค้างคา เหมือนเงาที่ไม่มีวันหายไปจากวัดแห่งนี้